ขอบคุณครับผม ให้เจ้าภาพสมคะเนหา ลิเก เสี่ยเหน่งเจแนน หา โดยที่ไม่ ต้องเค้น เสียเคน เสี่ยเหน่งโทรไปหา ผมจึงมา ให้เห็น มาร้อง มาเล่น แล้วลี และขอให้เจ้าภาพชื่นมื่น งานขึ้นบ้านใหม่ และขอให้สุขใจ อย่าจน อย่าได้ ละไฟเฟเจสายฝน อย่าเจ็บ น้อยอย่าจน รวยจี มดแดงเสียงมันแห้ง แรงระหอย ถ้าเสียเคนให้สัก10 ร้อยหายแห้ง และมดแดงเสียงมันแห้ง แรงระหอย ถ้าเจ็บฝนให้สัก500หายแห้ง ระไม้รางวัล มดแดงนั้นก็ไว้ ชื่นชอบขอบใจ ชัดเจน เจ๊ฝนช่วยไปเคลียร์ แล้วก็เสียเคน อยู่ตรงไหน ยังไม่เห็นเลย เสียเคนคนนี้เขาบอกใจดีไม่น้อยเอ๊ะจะได้อีกสัก200อะไม่เล่า ให้แทนเลยเนาะ ขอบคุณเสเคนเนาะขอบคุณมากๆเลย หมดแล้วครับผมเอ๊ะจรัญมาดูลิเกไหม ไม่อยู่เหรอ ตอนนี้เขายังอยู่ที่เนินฝอยทองได้ไหม อ๋ออยู่ปทุมเนาะขอบคุณครับสมัยตอนนมๆนะครับ ผมเข้าไปตีในคณะผมบ่อยนะครับผม ให้ร่ำไม่รวย และก็ ทุกคนที่มาดู รวยด้วย งวดหน้าซื้อหวยก็ให้สุขหวย ทั้งงวดหน้า ซื้อหวยก็ให้ถูกหวย ให้ร่ำให้รวยแล้วรี ท่านจะนึกสิ่งไหน ไล่ได้ดังนึกตามความรู้สึก ปรารถนา คอยเป็นนาย คนละพ้นโรคา ทำไร่ ทำนา หมดนี้ และทำไร่ทำนา หมดนี้ ให้รวยกันทั้งปี มั่งมีตลอดไป พบแต่ความสุขใจ ตลอดปี